คัดหนังปลาแบบพิเศษเกรดพรีเมียมเลยนะ มีวิธีทอดที่แบบพิเศษโดยเฉพาะของทางแบรนด์เลย คุณนัน The ทอดรสไข่เค็มชีสเขาให้มาเยอะมากเลยทุกคน หอมมาก แล้วดูความกรอบ กรอบมาก นี่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะ อุ๊ยตกใจ
ระหว่างถ่ายทำมีตัวประกอบเข้ามาด้วย
ที่สำคัญคือไม่คาวปลากรอบฟูอร่อยแล้วคือหอม เป็นไง แค่กินอันนี้แมวก็มาหาแล้วทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณนัน The ทอดกินกับอะไรแล้วอร่อยบ้าง
กินกับอะไรได้มั่ง ชิ้นพอดีคำเลยนะกินกับข้าว กรอบอร่อย ไม่เค็มค่ะ
หนังปลาแซลมอนกับแกงส้มนะคะ
เข้ากันได้ดีค่ะ อร่อย
วันนี้จะกินมันชื่ออะไรนะ หนังท้องปลาแซลมอนเนาะ
หนังปลา
หนังปลาแซลมอนทอดกรอบ คุณนัน The ทอด
ว้าว ของคุณนัน The ทอดนะคะ เราจะมากินแบบ adapt
โอเค
เข้ากันมาก
อร่อย อร่อย
ปู่ลองชิมอันนี้มันคือหนังปลาแซลมอนทอดกรอบของคุณนัน The ทอด
อร่อย
และนี่นะคะก็สามารถ confirm ได้เลยทุกคนว่า คุณนัน The ทอดเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อย
เจ๊ คุณนัน The ทอดเหรอซื้อได้ที่ไหน
หาซื้อได้ที่ TikTok หรือว่าตะกร้าด้านล่างนี้เลยทุกคน จิ้มเลย